ขอเจริญพรทุกๆท่านนะวันนี้ก็ วันเสาร์วันพระด้วยนะ เป็นวันพระ วันดีจังเลยนะฮะก็ อยากจะให้ทุกท่านได้เตรียมกายวาจาใจเนาะวันนี้นึกถึงพระพุทธเจ้า ใครที่เข้ามาแล้ว แล้วก็ เป็นผู้มีปกติระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนให้ปลื้ม ให้ปลื้มใจว่าเราโชคดีที่ได้มีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาอะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือ ไม่ว่าท่านจะนับถือศาสนาหรือไม่ได้นับถือศาสนาใดๆก็ตาม การนั่งสมาธิก็ ไม่ได้ เป็นการชักจูงความเชื่ออะไรใดๆทั้งสิ้น เราสามารถปฏิบัติสมาธิของเราได้ เพราะฉะนั้นก็ให้ ปรับไปตามจริตอัธยาศัยพื้นเพความเชื่อความศรัทธา สำหรับวันนี้ก็ เป็นวันเสาร์ ที่เราจะได้เข้ามานั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ให้เลือกที่นั่งนะถ้าเลือกที่นั่งที่ดี จะนั่งขัดสมาธิบนอาสนะเรียบร้อย เราลองฝึกนั่งขัดสมาธิเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้าย นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วของแม่มือข้างซ้าย แล้วก็วางไว้บนหน้าตักพอสบายๆ หลับตา เบาๆ หลับตา สบายๆเหมือนกับ เรากำลังจะนอนหลับ การทำสมาธิก็เหมือน เวลาที่เรากำลังจะเข้านอนนะ มีคำถามว่าเวลาเราจะนอนหลับนะเราต้องทำอะไรไหม เราต้องพยายามอะไรหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่เลย เราแค่หลับตา นิ่งๆแล้วก็รอเวลาให้ ใจมัน วืดเข้าไปสู่ความหลับ แต่สมาธิจะแตกต่างกันอยู่นิดหนึ่งตรงที่ว่า ทำความรู้สึกเหมือนใกล้จะหลับ แต่พอถึงจุดที่ ใกล้จะวืดหลับไปนั้น เรารักษาสติของเราได้ แต่ไม่ได้เคลิ้ม แต่ไม่ได้ง่วง แต่เป็นผู้ที่มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม แต่อารมณ์ภายในนั้น เหมือนกับเข้าไปสู่ความหลับ โดยที่ไม่ต้องทำอะไร ให้ปล่อยใจของเราให้สบาย เมื่อเราหลับตาของเราเบาๆ หลับพอสบายๆ หลับตาสักเกือบๆครึ่งลูก ค่อนลูก หลับตาระดับนี้เราจะมีสติอยู่หน่อยหนึ่ง แล้วก็จะทำให้ร่างกายมันผ่อนคลาย จากนั้นสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆบรรยากาศในยามเช้าวันนี้อากาศจะหนาวสักหน่อยทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นจะเป็นอากาศที่น่าจะกำลังเย็นสบาย ถ้าหากทุกท่านใส่เสื้อ อากาศเย็นสบายเนี่ยจะช่วยทำให้ใจเราสบาย มันจะรู้สึก สงบง่าย เหมาะสมแก่การประพฤติปฏิบัติธรรม สูดลมหายใจช้าๆลึกๆ สูดลมหายใจเข้าไปในภายใน สำหรับชาวพุทธวันนี้คือวันพระ เป็นวันที่ควรจะระลึกนึกถึงพระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น สำหรับท่านใดที่มีความเชื่อหลากหลาย เป็นนักศึกษาผู้ใคร่รู้ เป็นนักปฏิบัติสมาธิ ตอนนี้เราสูดลมหายใจเข้าไปแล้วก็ทำใจโล่งๆ โปร่งว่างเบาสบาย ให้ลมหายใจนั้นซึมซาบไปทุกส่วน ของร่างกาย ขณะหายใจออกก็มีความรู้สึกประหนึ่งว่าความเครียด ความตึง ความเกร็ง ความ เป็นห่วงอาลัยในเรื่องราวคนสัตว์สิ่งของวันนี้ สลัด สลาย แล้วก็หายไปพร้อมกับลมหายใจ ให้ลมหายใจของเราตอนนี้ก็ เข้าออกด้วยความปกติ เป็นไปตามธรรมชาติสบายๆ เพราะเราจะหายใจลึกๆ สักห้าหกเจ็ดครั้งก็พอ และทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าร่างกายของเราตันๆ ตื้อๆ ไม่ค่อยโล่ง ไม่ค่อยสบาย เราก็จะใช้ลมหายใจลึกๆตรงนี้แหละ ช่วยทำให้ผ่อนคลายร่างกายในทุกส่วน เทคนิคการสูดลมหายใจลึกๆตรงนี้เนี่ย ในทางวิทยาศาสตร์เขาก็มี เขาบอกว่า ออกซิเจนเนี่ยจะไปช่วยทำให้ ความตึงเครียด แล้วก็ปรับระดับฮอร์โมนในร่างกาย ปรับระดับความดันเลือด หลายอย่าง เพราะฉะนั้นการหายใจ ลึกๆ เอาออกซิเจนเข้าไปเยอะๆในที่ที่อากาศสะอาดบริสุทธิ์ ก็จะเป็นประโยชน์มากๆเกี่ยวกับ การสร้างความผ่อนคลาย ในร่างกายของเรา จากนั้นก็ย้อนจิตเข้ามา ตั้งไว้ภายในใจ โดยใช้ความสำนึก ละเอียดละละเอียดอ่อน สำนึกรู้ที่บางบางเบา สำนึกรู้ที่เบาสบาย ค่อยๆน้อม ไหลตามลมหายใจเข้ามา เข้ามาสู่ภายใน กลับมาตั้งไว้ที่กลางท้องของเรา จริงๆแล้วที่ศูนย์กลางกายนั้นมีตำแหน่งที่ชัดเจน แต่ว่าเราจะสามารถ เห็นตำแหน่งที่ชัดเจนได้เป๊ะ ก็ต่อเมื่อ ใจเราเข้าไปสู่ฐานที่ตั้ง แต่ในเบื้องต้นในการปฏิบัติ เราจะอาศัย แค่ความรู้สึกว่าอยู่ที่กลางท้องไปก่อน แล้วก็ทำใจให้สบาย ไม่ถึงกับต้องเคร่งเครียด ว่าจุดไหนคือจุดไหน จริงๆแล้วเราแสวงหาจุดที่สบายก่อน จุดสบายตรงไหนก็ได้ในร่างกาย จะเป็นปากช่องจมูก ทางเข้าของลมหายใจเข้าออก หรือจะเป็นบริเวณ หัวตา กลางกักศีรษะ บ่าไหล่ ลำคอ เรื่อยลงมาจนถึงกลางท้อง จุดใดก็ได้ที่ เรารู้สึก สบายจุดไหน ก็เอาใจไปไว้ที่จุดนั้น บางท่านมีความรู้สึกอยู่กับพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้า พระพุทธรูป แล้วมีความรู้สึกสบาย หรืออยู่กับ ครูบาอาจารย์ พระอริยเจ้าอริยสงฆ์ ครูบาอาจารย์ที่สอนกรรมฐานทั้งหลาย จะเป็นหลวงปู่หลวงพ่อ เกจิอาจารย์อันใดก็ตามที่เรารู้จักคุ้นเคยเคารพเลื่อมใส เราใจไปอยู่กับท่าน ถ้านึกถึงท่านแล้วมีความสุข มีความสบายเราก็นึกถึงท่าน เพราะฉะนั้นที่ที่ใจอยู่แล้วสบาย ในเบื้องต้นแล้วได้หมด เพราะจะทำให้ใจเราอยู่เป็นสมาธิ มีใจเป็นหนึ่ง ทำความรู้สึกเหมือนเราไปอยู่ตรงนั้น แล้วเรารู้สึกสบาย เรารู้สึกผ่อนคลาย ตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องไปใช้กำลังบังคับ มันต้องเริ่มมาจาก สำนึกลึกๆที่ละเอียดอ่อน ที่คอยประคับประคองสติของเรา ให้สติของเรานั้นเจริญ เป็นสติ เป็นมหาสติทั้งเนื้อทั้งตัว เรียกว่ารู้ตัวทั่วพร้อม ส่วนท่านใดที่สามารถเอาใจเข้าไปหยุดนิ่ง เอาใจเข้าไปสงบระงับ อยู่ภายในตัว อยู่ที่กลางตัวของเราได้ เราก็ทำความรู้สึกเหมือน อารมณ์อารมณ์ในใจของเรานั้น มันวืด ไปที่กลางกาย ไปสงบนิ่ง เบาสบาย รู้สึกถึงสัมผัสที่ละเอียด เหมือนทำสมาธิอยู่ผู้เดียวแต่ภายในตัว ฟังเสียงภายในเราชัดเจน แจ่มแจ้ง รู้สึกไปทุกอนูเนื้ออนูเซลล์ ตลอดทั้งร่างกายของเราทั้งหมด เราก็รักษาสติ เป็นความรู้สึกบางเบาที่ระลึกรู้ อยู่ภายใน ถ้าเรารู้สึกว่าใจเราวอกแวก ไหลไปในความคิด นอกตัว เมื่อเรารู้ตัวเมื่อไหร่ก็นำใจเราย้อนกลับมาที่เดิม หรือจะผ่าน ลมหายใจของเรามา ลมหายใจเข้าออกเราก็รู้ ไหลมาพร้อมกับลมหายใจ ในเบื้องต้นก็จะทำให้คุ้นเคยก่อน ว่าการที่ทำความรู้สึกเข้าออก เข้ามาภายในตัวนั้นทำยังไง เราอาจจะเดินจิตตามลมหายใจไปก่อน แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง ไม่จำเป็นจะต้องวิ่งเข้าวิ่งออกอีกต่อไปแล้ว เอาใจเรามาอยู่ที่จุดสุดท้าย ที่ลมหายใจของเรามาถึง ที่กลางตัวของเรานี่เอง ที่กลางท้อง กลางกาย ให้เบาสบายแล้วก็เอาความรู้สึก สัมผัสตรงนี้แล้วก็หยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ ด้วยใจที่ยิ้มแย้มเบิกบาน เหมือนจะมีรอยยิ้ม ให้ใบหน้าเรามีรอยยิ้มนิดๆ และยิ้มแรก ขณะนั่งสมาธิจึงจะไปเรียก เอาความสุขความสบาย มันน่าแปลกอยู่ที่ร่างกายกับจิตใจมันสัมพันธ์กัน มันสืบเนื่องสัมพันธ์กัน เพราะว่าร่างกายของเรานั้น ประกอบไปด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันสืบเนื่องกัน มันตกกระทบสืบเนื่องสืบต่อ ทั้งกายและก็ใจนั่นเอง ใจนั้นก็ประกอบไปด้วยเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ภาษาที่ หลวงปู่วัดปากน้ำท่านบอก ใจนั้นมีหน้าที่เห็นจำคิดรู้ สี่ประการ เห็นก็คือเวทนานั่นเอง เห็นก็คือการรับ รับเวทนา ทุกข์สุข พอชั้นที่สอง พอเห็นบ่อยๆ รับภาพรับกลิ่นรับเสียงรับสัมผัสบ่อยๆ ก็จะเริ่มจำ เป็นกระบวนการที่สองของใจ จำภาษาบาลีก็เรียกว่าสัญญานั่นเอง ความมีสัญญาจำได้หมายรู้ ชั้นที่สองของใจก็คือความจำ คือสัญญานั่นเอง ชั้นแรกเป็นเวทนา คือการรับ การเห็น เห็นนั้นด้วยตา แต่รับนั้นด้วยรับสัมผัสด้วยกลิ่นด้วยการฟัง ด้วยสัมผัส ด้วยการลิ้มรส ตาหูจมูกลิ้นกายใจเข้ามา เป็นเวทนาเกิดขึ้น อันนี้เรียกสั้นๆว่าเห็น ชั้นที่สอง เจอบ่อยๆรับรู้บ่อยๆ จำเป็นสัญญา ชั้นที่สามเป็นเรื่องของการคิด ปรุงแต่งแล้วทีนี้เป็นสังขารนะ สุดท้าย วิญญาณก็คือความรู้ ทีนี้รู้โดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเห็นจำคิดรู้ หรือที่เรียกง่ายๆว่า เป็นสภาวะ ของใจเป็นกระบวนการของใจ ซึ่งเขาถ่ายทอดเป็นภาษาบาลีว่า เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ขันธ์ห้านี่แหละ สรุปย่อก็คือกายกับใจง่ายๆ เพราะฉะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นจะมีทั้งแบบ แบบง่ายๆ กายกับใจ รักษาใจเอาไว้ แล้วก็สามารถย่อยแยก แตกขยายออกไปสำหรับผู้ที่ มีปัญญา ศึกษา เรียนรู้ พระพุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาที่เหมาะสมกับ ทุกเพศทุกวัย ทุกจริตอัธยาศัย สำคัญก็แต่ว่า ผู้ที่ศึกษาพระพุทธศาสนาต้องไม่ยึดติด ไม่ยึดมั่นไม่ถือดีว่า ฉันรู้ละเอียดมากกว่าฉันเก่งกว่าฉันดีกว่าอย่างนี้เป็นต้น จริงๆแค่รู้ว่า เรารักษาใจให้อยู่ในตัวของเราตลอดเวลาให้ได้ เพียงแค่เท่านี้เนี่ย ก็เข้าใกล้ สภาวะ ความหลุดพ้น ความหมดกิเลส อย่าไปคิดว่าเรารู้รายละเอียดเยอะแยะมากมายในจิต เจตสิกรูปนิพพาน และเราจะเข้าใกล้สภาวะความหลุดพ้น รู้ภาคปริยัติเนี่ย มันไม่ได้เหมือนรู้ทางภาคปฏิบัติ เพราะฉะนั้น เรียนพระพุทธศาสนา ศึกษาความเป็นจริงของชีวิต ในเรื่องของจิตใจ อย่าเอาความรู้ไปข่มใคร หรือว่านึกในใจว่าฉันเก่งกว่าฉันดีกว่า ฉันนั่งแบบนี้ฉันดีกว่าสายโน้น สายโน้นคิดแบบโน้นแบบนี้ ติดกะโหลกกะลาอะไรอย่างนี้เป็นต้น อย่าพึงคิดแบบนั้นนะต้อง ปล่อยวาง อยู่ในกลางความว่างความโล่ง ทิ้งทุกอย่าง วางทุกสิ่ง อยู่กับใจที่นิ่งๆ ใจที่ไม่อยากได้อยากมีอยากเป็น ไม่เอาอะไรทั้งนั้น ความฟุ้งซ่าน ความอะไรก็แล้วแต่ ไม่ปรุงแต่งเลย นิ่งกับความนิ่ง นิ่งกับความว่าง นิ่งกับความสงบ ถ้าหากว่าในระหว่างที่เราหลับตาแล้วก็ ท่านใดรักษาความสงบของใจได้ก็อยู่นิ่ง นิ่งกับความโล่งโปร่งว่างเบาสบาย เราสังเกต บางทีเรานั่งแล้ว มันจะตึงจะเกร็งยกไหล่ ทำแขนตึงขาตึงหลังขึ้นมาก็ ค่อยๆปรับแล้วก็ผ่อนคลายไปด้วย สังเกตร่างกายแล้วก็ค่อยๆแก้ไป สำหรับท่านใดที่สังเกตแล้วหลับตาแล้วใจมันฟุ้ง คิดไปในเรื่องราวต่างๆ แม้กระทั่งบางทีไม่อยากจะคิดแต่ใจมันก็เกิดเรื่องขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ปล่อยวางก็แล้วไม่หาย ทำยังไงก็แล้วก็ไม่หลุดไปจาก ความฟุ้งซ่านที่ ลากพาจิตเราไปเรื่อยเปื่อย ก็ให้รีตาลืมตาขึ้นมานิดหนึ่ง เรารีเซ็ตใจของเราบ่อยๆ บางทีเรามีความตึงความเครียดขึ้นมาเลย ที่เราไม่รู้ตัว ก็รีเซ็ต เปิดม่านตาของเรานิดหนึ่ง แล้วก็หลีตาหลับลงไปใหม่ ให้เรามีความรู้สึกว่า เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อย่างง่ายๆ เมื่อเราฝึกสติรู้ตัว ตึงเกร็งเมื่อไหร่ ปรับเซตใจใหม่ ฟุ้งซ่านเยอะแยะมากมายเมื่อไหร่ ใจออกไปข้างนอกรู้ตัว เอาใจน้อมวกกลับเข้ามาใหม่ อย่างนี้ก็จะทำให้พัฒนาการในการปฏิบัติ ดีขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งความฟุ้งนั้นเหลือน้อยเต็มที ถ้าเหลือเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยไป อยู่กับความฟุ้งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ให้เป็น คือไม่ต้องใส่ใจ ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องไปจับมือกับมันแล้วก็พากันไปฟุ้งซ่านขนาดหนัก ให้เฉยๆสักแต่ว่า สักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าเห็นภายใน แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะว่าร่างกายของเรานั้นไปสู่ความเสื่อมเป็นปกติ ทุกวันที่เราใช้ชีวิต ชีวิตก็ก้าวไปสู่ความเสื่อมสลาย เพราะฉะนั้นการปฏิบัติสมาธิ นอกจากจะเป็นช่วงเวลาที่เอาใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว เอาใจกลับมาอยู่กับตัวเองที่กลางกายอย่างเบาสบาย แล้วก็มีความรู้ตัวทั่วพร้อม รักษาสติกับอารมณ์ที่สบาย มันมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้า เป็นความสดใสสดชื่น ใจมันจะเกลี้ยง จะไม่อยากยึดติด ใจจะสดใสแบบเด็กๆ ที่ไม่ได้คิดมาก รักษาใจ innocent แบบเด็กๆเอาไว้อย่างนี้ เดี๋ยวพลังแห่งสมาธิตรงนี้ก็จะ ช่วยทำให้ ไปในทิศทางที่ดีในทุกๆเรื่องของชีวิต อภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจเตเจนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ
ก็เจริญพรวันพระให้ทุกท่าน มีพระรัตนตรัยอยู่ภายในตัวภายในใจทุกๆท่าน